ตรงนี้มันถูกติ๊กถูกอยู่เห็นไหมครับ มันติ๊กถูกอยู่ให้เรากดติ๊กถูกออกไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teacher Joe Service and Repair ครับสำหรับ Teacher Joe Service and Repair วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการปิดและเปิดเสียงรบกวนหรือเสียง Noise ใน Windows สิบกันครับ แน่นอนว่าหลายคนนะครับอาจจะประสบปัญหาเรื่องของการวิดีโอคอลหรือการพูดหรือแม้แต่เรื่องของการบันทึกวิดีโอการบันทึกเสียงต่างๆนะครับ บางครั้งเสียงอาจจะหายนะครับ หรือเสียงไม่อยู่ในระดับเดียวกัน ปัญหาพวกนี้นะครับเกิดขึ้นจากการที่เราเปิดตัดเสียงรบกวนหรือเสียง Noise ไว้ ซึ่งตรงนี้ครับมันคือปัญหาที่เราต้องการจะหาวิธีการปิดมันใช่ไหมครับ วันนี้ครูโจก็เลยเอาวิธีการในการปิดมาให้ทุกคนได้ลองทำตามกันครับ เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกให้เราไปที่ตัว Search ครับ คลิกที่ Search จากนั้นพิมพ์ Control Panel ครับ Control นะครับ Control Panel Control Panel นะครับอ่ะโอเคขึ้นแล้วนะครับ อันนี้กดเลยหลังจากขึ้นนะครับหน้าต่างของ Control Panel มาแล้ว ให้เราไปที่ Hardware and Sound คลิกเลยนะครับ จากนั้นไปที่ Sound ครับ โอเค หลังจากมาที่ Sound แล้วนะครับ จะปรากฏหน้าต่างหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้เราไปที่ Recording ครับอ่าจะมีรูปของไมโครโฟนขึ้นอยู่เห็นไหมครับ อันนี้ให้เราคลิกที่ไมโครโฟนครับ จากนั้นไปที่ Property ครับ คลิกที่ Property เลย จะปรากฏหน้าต่าง Property ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ให้เราไปที่ Enhancement นะครับ หลังจากไปที่ Enhancement แล้วนะครับ ไปที่ Noise Suppression นะครับ ตรงนี้มันถูกติ๊กถูกอยู่เห็นไหมครับ มันติ๊กถูกอยู่ให้เรากดติ๊กถูกออกไปนะครับ เพื่อที่เราจะไม่เลือกในส่วนของการเปิดการตัดเสียง Noise นะครับ หรือเสียงรบกวนออก จากนั้นครับกดที่ปุ่มโอเคแล้วกดโอเคครั้งนึงครับ เพียงเท่านี้นะครับ โปรแกรมของเราก็จะไม่ตัดเสียงรบกวนหรือเสียง Noise แล้ว ทีนี้ถ้าหากเราต้องการให้มันกลับมาตัดเสียง Noise อีกครั้งหนึ่งเราก็กลับไปที่เดิมครับที่ Sound ครับ แล้วก็ไปที่ Recording เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Microphone เหมือนเดิม จากนั้นกด Property เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ Enhancement เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ไปติ๊กถูกที่คำว่า Noise Suppression เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะทำการตัดเสียง Noise ให้เราเหมือนเดิม แค่นี้เองครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ไปอ่าให้ทุกคนลองดูที่ Level ครับ ตรง Level นี้ครูโจขออธิบายอย่างนี้นะครับ อันแรกตรงคำว่าไมโครโฟนนะครับ อันนี้เป็นระดับความดังของไมโครโฟนปกตินะครับ จะมีตั้งแต่ระดับ ศูนย์ ถึงระดับ หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ส่วนอันที่สอง อันนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของไมโครโฟน boost นั่นหมายความว่าถ้าไมโครโฟนที่เราเปิดอยู่ครับ มันยังดังไม่พอ เราสามารถ boost เสียงให้เสียงมันดังขึ้นได้นะครับ โดยการเพิ่มลดตรงนี้เลย อ่า เพิ่มลด ไมโครโฟน boost นะครับ ตรงนี้ได้เลย ซึ่ง สิ่งที่เราต้องแลกมาก็คือย่านความกว้างในการรับสัญญาณที่กว้างขึ้น โอกาสที่จะเกิดเสียง noise ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ โอเคครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ